ไบรท์ฟังนะ
คุณไบรท์อ่ะ
คุณพ่ออะไม่ได้ผิด เพราะผมเองอ่ะหนึ่งเดือนแรกอ่ะสองเดือนแรกอ่ะสามเดือนแรกอ่ะ ผมนะ สังกะตายเลย เป็นผักเลยอ่ะเป็น
อืม
vegetable เศษอ่ะ
คุณไบรท์พ่อผมเป็นตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วถึงตอนนี้ยังเดินต้องใช้ไม้เท้ากับแขนพอยกได้นิ้วขยับได้นิดหน่อย อยากให้พ่อผมไม่ยอมแพ้ใจสู้เหมือนคุณหมอมากเลย เวลาที่พ่อเขายกแขนไม่ได้เขาจะรู้สึกท้อคุณไบรท์คุณไบรท์
ไม่เป็นไร
ให้คุณหมอให้คุณพ่อดูคลิปคุณหมอเลย
ไม่เป็นไร ให้กำลังใจคุณไบรท์และคุณพ่อด้วยนะ กดติดตามหมอซีแล้วกดเข้าไปดูที่ playlist stroke เลยนะ หมอเนี่ยรวบรวมประสบการณ์กลั่นกรองให้คุณไบรท์เลยนะ
นะคะ
คุณไบรท์ฟังนะ
พ่อคุณไบรท์อ่ะ
คุณพ่ออะไม่ได้ผิด เพราะผมเองอ่ะหนึ่งเดือนแรกอ่ะสองเดือนแรกอ่ะสามเดือนแรกอ่ะ ผมนะสังกะตายเลย เป็นผักเลยอ่ะเป็น
อืม
vegetable เศษอ่ะ แต่เพราะคุณหญิงจะไปหาวิดีโอ ของคนที่เป็นเป็นฝรั่งที่เขากลับมาได้ เอามาให้ผมดู
อืม
ผมนะคิดอะไรรู้ป่ะคุณไบร์ทเอามาให้ดูทำไม พวกผมทำอะไรไม่ได้ พูดไม่ได้ แขนขวา ขาขวามันขยับไม่ได้ แต่ว่าคุณหญิงครับ
ทำไมคะคุณหมอซี
เขาบอกว่าทำได้
เออ บอกว่าทำได
จะต้องกลับมาห้ นึ่งปีสองปีสามปี สี่ปีห้าปี
เอาวิ่งไปวิ่งไปเอาเร็ว
เอ้ย เอ้ยจะต้องกลับมาได้
คนที่อยู่ข้างๆนะคะ จะต้องเป็นคนที่คอยเป็นกำลังใจนะคะ
ใช่
เป็นคนที่ดึงความรู้สึกของเขาเนี่ยให้กลับมาสู้ไปกับเราให้ได้
ใช่ ใช่ แล้ว